ก็นี่แหละ นี่ไง นี่ไง โปไง ยิงฟรีไปเรื่อยๆนะครับ มังกรก่อนละกัน สีดสวย จิตโซโล่สกิลหนึ่งผมนะ กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นทีรี่ยืนเลนนะครับ รุ่นก็ไม่เตรียมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ มันนี้กดไอดีล่องครับสเล่นกับเอลซูนะ
Leave off yesterday.
แน่นอนครับต้นเกมสู่ไฟบ่ได้นะครับ ทีรี่นี่ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ เราจะเก่งทีมไฟกับเก่งแบบ ของนำนิดหน่อยครับ กลางโดนนะ อัพสองเคียวเวฟก่อนนะ จริงๆก็อัพหนึ่งนำ
Know you're in a bad mood?
พยายามลบหลีกเอลซูนะครับ ใหญ่มันปั๊มเงินเท่านะ เสี่ยงเอาเบฟแล้วกัน อัพหนึ่งนำนะครับตัวเนี้ย เดือดกันเดี๋ยว ข้างเฮาบ่มีดาเมจเลยนะต้นเกม
Time is
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
บ่ตายเดี๋ยวนะครับผม จุ๋ยมันก็เก่งโปกนะ เก่งบ่เก่งใจดาเมจต่อเนื่องครับ โปกเบิดแหละก็คือเบิดครับ เอลซูก็บ่แรงนะ ผมเลยกล้าเล่นนิดหน่อย เล่นเล่นเลย
I can feel all the stories hidden in this
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
อ้าวได้ดีด้วยนะเนี่ย สวยจัด มาเพียง มาแถมเหรอ มันแหลกเลือดน้ำผมไปแล้วนะสิน อู้ เปลี่ยนไปไฟมาได้ใส่อยู่สู้ กดไอ้นี้ร่องก็จะบ่ตึงนะครับ แบบชิวจัดเลยนะสำหรับผม ต่างจากไอดีหลักมากๆเลย
How do I know you're in a bad mood? That's a secret.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ก่อนได้เปรียบครับ อู้ อู้ มาแล้ว จังหวะนี้ ฮาเซียนต้องมาเนี่ย เอลซูเสียฟิก ที่มีเสียชีวิต
ต้องการกำลังเสริม
โอ้โห ชัดดาว ป้อมก่อนละกันครับ เดี๋ยวสู้บ่อยู่นะ มาแล้ว ไปแล้วจ้า โดน โดนทั้งขาไปทั้งขากลับ แหลกเลือดว่าแหละ ด่าเกิดนะขางมัน ตัวอื่นไม่ค่อยเกิดครับ ชิวจัดเลยครับ เพราะยืนเล่นกับชนะละ ระวังแต่ด่าตัวเดียวครับตอนเนี้ย ตาย เรียบร้อย ตายสกิลสองผม สร้างเขาเคลียร์เวฟก็จะตายฮะ เอาดาเมจเลยจัดไป ใส่กันเลย เรียบร้อย เปลี่ยนเฮา โดนต้นเกมยังกลางเกม อู้ จะตายผม ซูมยังเนี่ย โดดกายเลย ดูดเลือดแป๊บ ก็นี่แหละ นี่ไง นี่ไง โปไง อันตีแบบเสกง่ายๆเลยครับ มา ผมจะเป็นที่รี่ร่างทองแล้ว เมกาต้องมาแหละ ขอเวลสิบห้าแป๊บครับ อัพสกิลสองให้เต็มก่อนแล้วกัน ดูดเลือดครับผม ไม่ได้แลกนะเลือด ซิ่งไปอีกนั่นน่ะ ตายครับ เฮ้ย โอ้โห มีซอยเอาได้เลยอ่ะ ไม่มีพลิกเลยนะผม ตามที่บอกครับ ระวังแต่ด่าตัวเดียวนะ คันด่าตายก็คือเอาฟรีเลยครับ ยิงฟรีไปเรื่อยๆนะครับ มังกรก่อนละกัน สีดสวย จิตโซโล่สกิลหนึ่งผมนะ บังสวย อืม บ่รอด บ่รอดใจของเจ้า ว่าแต่ลิเลียนาเฮาไปตายด่าเด้อ สองพันเอ็ด ขาดสี่ร้อยครับผม ขาดสองร้อย อู้ โอ้บ่ใช่เนี่ย เกือบเสียก็เกิด เอ้ย เสียก็เกิดแล้วรอบเนี้ย สวย ด่ามานี่ลาดได้วะล่ะ โอเคครับได้ผมนะโอเค ได้ด่าด้วย เด่นดีครับด่าสงสัยเป็นไอดีรองเหมือนกัน อู้ คือพี่ลึกแท้นอ ไปแล้วดีแลกผม จีจีครับผม เอ็ม วี พี ครับ ขาสิบ ตายสามครับ เอสสิบสิบเอ็ดนะ ด่าเหมือนจะหลุดไปต้นเกมเลย กดลิงก์ทั้งเกมอะครับด่า รีไปหน่อยละกัน ตัวแบกจัด ประมาณนี้นะครับที่ลีนะ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ เจอกัน เดี๋ยวลงแรงให้เบิ่ง